ไม่ทราบว่าทุกท่านพร้อมชมกันหรือยังเอ่ยเพราะว่าตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมแล้วนะคะ ยังไงขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงของเราด้วยค่ะ
ทอรุ้งอยู่ไหน ไม่ใช่ทอรุ้งนี่
วันนี้ท่านพ่อจะกลับมา มีใครเห็นแอนแม่ ไม่เห็นเลย
แอดแม่หายไปเหรอ
แอนแม่หายไปเหรอ ถ้าอย่างนั้น
ทอรุ้งเป็นแอ arial ป่ะ
ช่วยตามหาน้องสาวแล้ว
ไปฝั่งโน้นแล้ว
พ่อกลับมาแล้วลูกๆที่รัก แอดเม่หายไปไหน
ทอรุ้งเป็นแอดแม่
เจ้าไปไหนมา
ค่ะ
แอดเม่ไปนอนมาค่ะท่านพ่อ
เจ้าโกหก ข้าเห็นเปลือกหอยในมือของเจ้า ก็รู้แล้วว่าแอบไปเที่ยวมา ลงโทษเจ้า ไม่ให้ออกไปไหนอีก
ไม่เป็นไรนะแอดแม่ ถ้าอย่างนั้น เราก็พาน้องขึ้นไปว่ายน้ำ เราไม่ต้องบอกพ่อก็ได้นี่ ไปกันเลย
มาแล้วทางนี้เลย
ไปว่ายน้ำกันดีกว่าเลย
<laughs>
พายุหนัก
พายุหนัก
นั่นไงล่ะ เรือนี่นา เรือจะจมแล้ว
เรือจะจมแล้วรีบไปดูแล้ว
รีบตามแอนแม่ไป
ตามแอนแม่ไปแล้ว
เขาจะตายไหม
เขายังไม่ตาย
เปลี่ยนตัวแล้ว
แอนแม่ แอนแม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
พวกเจ้าทั้งหมดไม่ฟังคำพ่อ พวกเจ้าจะถูกลงโทษโดยกักบริเวณ
เป็นยังไงล่ะแอดเม่ เจ้าคงคิดถึงเขามากละสิ แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อเจ้ามีแต่ครีบ ไม่มีขา <laughs> ข้ามีข้อตกลงให้เจ้า ข้าจะเสกขาให้เจ้า แต่เจ้าต้องเอาเสียงอันไพเราะของเจ้ามาให้ข้า ไม่ต้องคิดมากแล้ว เรามาทำข้อตกลงกันเลย เฮ้อ สำเร็จ ข้ามีเวลาให้เจ้า3 วันที่จะทำให้เจ้าชายตกหลุมรัก แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ร่างกายของเจ้าจะกลายเป็นฟองคลื่น และวิญญาณของเจ้าจะเป็นของข้าตลอดไป <laughs>
น้องไม่มีขาแล้ว
ไม่มีบทแล้ว
น้องเริ่มมีขาแล้ว รีบช่วยเร็ว
พาไอ้แม่ไปแล้วพาไอ้แม่ไปแล้ว
มาแล้วแอนเม่ทอรุ้ง ไม่ตัวเล็ก
แอดแม่แล้ว มีมนุษย์มาหลบ
คุณผู้หญิง ทำไมมานอนสลบอยู่ตรงนี้ ฮะ คุณพูดไม่ได้เหรอ มากับฉันสิ เดี๋ยวฉันจะดูแลคุณเอง
แอดแม่โชคดีจังเลยนะ เจ้าชายจะจำแอดแม่ได้ไหม เมื่อไหร่น้องเราจะออกมานะ แอดแม่มาแล้ว
โต
สายตาเธอช่างดูคุ้นๆ เหมือนคนที่ช่วยชีวิตเราไว้เลย
พวกเราช่วยกันสร้างบรรยากาศหน่อยเร็ว
1 2 3 ลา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 
ฉันรักเธอ แต่ทำไมเธอถึงพูดไม่ได้นะ
ฉันก็รักเธอเหมือนกัน
เธอพูดได้แล้ว
ใช่ฉันพูดได้คำสาปคลายแล้ว
เย้เย้คำสาปคลายแล้วไปหาแม่แล้ว
ขอบคุณนะคะพี่สาว
เย้
มันยังไม่จบง่ายๆหรอก แอดเม่ต้องตาย ไปจับตัวนางมา
แอดแม่ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเธอเอง
เอ็นเม่เป็นไรไหม ไม่เป็นไร
เจ้าสัญญานะจะดูแลลูกสาวข้าให้ดี
ข้าขอสัญญาว่าจะดูแลนางและรักนางชั่วนิรันดร์
เมทอรุ้ง เมทอรุ้ง
1 2 3
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับละคร Little Mermaid ของเรานะครับ แต่อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับ เพราะเรายังมีการร้องเพลงประสานเสียงนะครับ ที่รอทุกๆท่านอยู่ตอนนี้นะครับเหล่านักร้องของผมนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นอยากจะออกมาร้องจะขาดแล้วนะครับ โอเค